อยากจะเอาหัวใจไปกัน
ฝากบอกคุณโดด้วยนะคะว่าฉันจะเอาชุดมาคืนทีหลัง
คุณนภศรคุณฟังผมก่อนสิมีคนร้าย
พอกันที ฉันเบื่อที่จะฟังเรื่องโกหกคุณเต็มทีนะ ของของคุณ เอาคืนไป
คุณนภศร
ยายแพทเขาโกรธคุณมากนะคะ ตอนนี้เขาไม่ฟังคุณหรอกค่ะ ฉันว่าคุณพาเขากลับไปที่บ้าน แล้วค่อยกลับไปคุยกันดีกว่านะคะ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมไฟดับ
เออ อ๋อไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่คงไม่มีอะไรหรอกครับผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยลงมาด้วยเฮ้ยบอยลงอย่ามาเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยปล่อยเลย ใครวะเนี่ย โอ้ยปล่อย ปล่อยดิวะไอ้ลูกเว้ยจับมัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย คุณนภัสสร ผมไม่รู้นะว่าคุณโกรธผมเรื่องอะไร แต่ที่ผมทำไป เพราะผมพยายามจะช่วยคุณนะ
ช่วยเหรอ คุณเกือบจะฆ่าฉันตั้งหาก
ผมไม่มีทางทำร้ายคุณเด็ดขาด คุณเชื่อผมสิ ถ้าคุณอยู่ในวิถีกระสุนน่ะ ผมไม่มีทางยิงออกไปแน่
สิ่งที่ฉันเชื่อ ฉันเชื่อว่าคุณกลัวว่าฉันจะโกรธ ที่เห็นคุณกับคุณเกวลินแอบมาพลอดรักกันในงาน คุณตกใจที่ไฟดับ ก็เลยรีบทำหน้าที่เป็นบริการ ด้วยการยิงเปะปากขึ้นบนเวที โดยที่คุณไม่ได้ห่วง ว่ากระสุนมันอาจจะโดนฉัน
ไม่จริง ผมกับลินไม่ได้พลอดรักกัน และที่ผมยิงออกไป เพราะผมเห็นคนร้าย
คุณจะเห็นคนร้ายได้ยังไงล่ะ ในเมื่อสองตาคุณ คุณมองแต่คุณเกวลิน คุณไม่เห็นฉันด้วยสายตาเลยด้วยซ้ำ
ผมไม่ได้มองเกวลิน แต่ผมมองคุณ ที่ผมแอบเข้าไปในงานเนี่ย เพราะผมต้องการจะเข้าไปคุ้มครองคุณ
ฉันไม่เชื่อหรอก
แต่คุณต้องเชื่อ เพราะผมสนใจคุณ และเป็นห่วงคุณมากด้วยคุณนภศร
คุณเป็นห่วงคนอื่นมากกว่า
ผมห่วงคุณ ทีเนี้ย คุณจะเชื่อผมหรือยัง ว่าผมเป็นห่วงคุณมากแค่ไหน
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่คุณจะมาทำอะไรแบบนี้ได้ ฉันไล่คุณออก คิดว่าจะทำแบบนี้ใครก็ได้เหรอ คนไม่มีหัวใจ